สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คน ผู้รอคอยผู้ติดตามลาวพัฒนาปู่ขุนอยู่เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 16 พารวย channel เด้อพี่น้องเด้อ กับช่องตาขุนพารวย ลาวพัฒนามาแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้เป็นวันที่ใดล่ะ มันวันที่ 3 บ่มื้อนี้ มื้ออื่นก็ มื้อนี้วันที่ 3 สิงหาเด้อพี่น้องเด้อ จัดส่งลาวพัฒนา ของเซียนนาดีกับเซียนปาตาน เดี๋ยวค่อยว่ากัน รอบที่แล้วบ่ได้เอาลงของเซียนนาดีกับเซียนปาตาน จักแม่นตัวใดเป็นตัวใด บ่ได้เบิ่ง คือว่ามันติดยุ่งยากของปู่ก็ยุ่งยากเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ย มันงานกะจวนหน้าจวนหลังเนาะ จักแม่นหยังต่อหยังเป็นมุนๆ เอาเลย เป็นบ่ได้จัดอิหยังก็บ่สะดวกแหมพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย ความสะดวกเริ่มเข้ามาแล้ว คือว่ามื้อเข้าพรรษามัน สำหรับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามันก็ยากเนาะ งานนั่นงานนี่หลายอย่าง จวนๆ กันอยู่ วันที่ 2 ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ขุนก็ถือว่า เข้ารูดเนาะพี่น้องเนาะ รูดติดทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเด้อ เพราะว่าปู่ขุนก็ให้วิ่ง 9 วิ่ง 8 รูด บนก็ออก 09 ล่างก็ออก 78 ติดทุกโตเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามารูด เซียนรูดทั้งหลาย ก็สำบายไป สำบายไปพี่น้อง คือว่ากับผู้ใดเข้ามารูดก็สำบายไป สำบายไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันว่าจังได๋เที่ยวนี้วันที่นี่ วันที่ 4 เด้อพี่น้อง บัดนี้พิจารณาเบิ่งมักตัวใดจัด ขัดตัวใดก็ผ่าน เที่ยวที่แล้วปู่ก็ให้มา 12 เลขเคียงเลขตั้งหลักเนาะ 4 5 6 8 9 เข้า 8 เข้า 9 พี่น้อง เข้ารูด รูดได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดรูด แต่ว่าศูนย์หายไป แต่ว่าเอาไปรูด ถ้ารูดคู่นี้ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เซียนรูดทั้งหลายเซียนวิ่งก็ผ่านหมดทุกคู่ทุกคนแล้วนะ เซียนวิ่งก็ได้ มื้อนี้กะว่าวันที่ 4 นี่ วันศุกร์ที่ 4 นี่ว่าสิเอาให้แตกเต็มๆ แตกตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งเด้อ เข้ามาเชียร์มาแชร์กัน ผู้ใดเข้ามาก็ได้ ก็จับคู่ให้ก็มี ทบทวนความหลังซื่อดอกพี่น้อง 84 12 45 46 98 56 58 สามตัวกะ 698 298 458 658 พี่น้อง สองตัวก็ได้ มื้อนี้ก็คือว่า ทุกกูทุกคน ผู้ใดสังเกตเบิ่งเด้อ ว่าเลขหลุดนี่สิบ่ค่อยหลุด สิบ่ค่อยผิดพลาดเท่าใดดอกพี่น้อง งวดนี้อาจสิแตกตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาสังเกตเบิ่งดีๆ พิจารณาเบิ่งเด้อ วันที่ 4 นี่ เป็นจั่งใดก็ได้ เป็นตัวใดก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตัวใดตัวใดก็ได้ เบิ่งกัน ตัวใดมักก็จัด ตัวใดขัดก็ผ่าน แต่ละเซียนให้มาบ่คือกันดอกพี่น้อง เซียนไหนเซียนหนึ่งก็ให้ไปตัวหนึ่ง เซียนหนึ่งให้ไปตัวหนึ่ง ของไผของมัน สูตรไผสูตรมันไหม มานี่ก็วันที่ 4 สิงหามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ของมื้ออื่นวันศุกร์ เดี๋ยวรายการอื่นจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ของเซียนนาดีกับเซียนป่าตาดมันหลุดไปงานหนึ่งแล้ว ปู่บ่ได้เอาลง ปู่ยาก ผู้คนก็เอาเลขเคียงเลขตั้งหลักอยากหลายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ บ่จับก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิว่าคือหลายแท้ ก็เอาให้เบิ่งซื่อๆ มันแปดตัวเก้าตัวเนาะ อยากเอาก็เอา บ่อยากเอาก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่สิอยากจัดบ่อยากจัดนะ บนล่างเคียงไปก่อน ปู่มักเลข ตั้งเลขเคียงให้ เซียนอื่นเขาเจ้าก็บ่ตั้งดอก แต่ปู่ตั้งเลขเคียงให้ 0 1 2 4 4 5 5 7 7 8 9 เลขเคียงมีแปดตัวพอดีพี่น้อง ยาวครึ่งหนึ่งปัน ยาวปันหางว่าวเลขเคียงไหม พิจารณาเอาเด้อ อยากจัดก็จัด บ่อยากจัดก็บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน เลขวิ่ง บ่เอาสีแดง บ่เอา ไว้จะเป็นผู้ขีดเขาซะสีแดง เลขวิ่ง เลขวิ่ง 1 1กับ7พี่น้อง 1 7วิ่งลูด ลูดเอาน้ำพี่น้อง จอน้ำจอกับว่าหลายคู่ดอก1กับ7จับคู่กันบาดนี้ เดี๋ยวพี่น้องสิรอโดนเนาะจับคู่ จับคู่ 02 02โอ้ตัวหนึ่งมันจัดตัวหนึ่งตัวนี้3 4 5 6เอา ตัวหนึ่งบ่มีก็จัดเข้าไปเลยพี่น้อง จัดเข้าไปอีกตัวหนึ่งเนาะตัวแถมตัวแถมตัวนี้3นี่เป็นตัวแถมหมูซะนี่30 30 30 52 52 52แล้วก็52 29 52 17 17 29 29 14 14เขียนไก่กันเถอะเนาะบัดนี้เนาะ14 47 47 เขียนไกลกันขนาดเลย เอา อยู่ของไผของมันนี่ละไกลก็ได้ละ เบียดกันแน่นิดหน่อย <laughs> ผ้าตั้งกว้างปูจังได๋จังเขียนจังซั่นพี่น้องเอ้ย วิ่งรูดวิ่ง 1 วิ่ง 7 1 กับ 7 แนวซ้ำกันนั่นนะ ให้มันคือ 8 กับ 9 หมู่หนึ่งหั่น ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เลขวิ่ง ผ่านหมดทั้งบนทั้งล่างเลย เลขสามตัวพี่น้อง บ่มีสี่ตัวให้แต่สามตัวไป แต่สามตัวก็โดนๆ จังถืกเทื่อหนึ่ง สามตัว 902 902 602 417 417 147 147 147 สี่หางพี่น้อง สี่หางสี่ชุดเด้อ เลขสามตัว ถ้าออกมากก็รวยล้านเนาะพี่น้องเนาะ เลขสามตัว จังๆ เลย สามตัว เลข บาดนี้สิได้เลขเด่นเลขดังสิมาเลย เอาเขียนอันนี้ก่อนก็ได้ดอกนะ เบอร์โทรธรรมดา บ่เอาไลน์ลงดอก เบอร์โทรธรรมดา 063 630 91 77 58 7758 ปู่ขุน ปู่ขุน เอาเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อทบทวนแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ลาวพัฒนาวันที่4สิงหาคมพ.ศ. 2566พี่น้อง วันศุกร์ที่สิฮอดนี่ล่ะ เลขเคียงบนรางมีอยู่หลายตัวพี่น้อง บ่จับก็ได้เอาให้เบิ่งซื่อๆ แต่ว่าเลขจับออกมาแล้วบ่หลายตัวดิเจ็ดคู่หนึ่ง เลขมันสลับกันพี่น้อง เลขเคียงเลขตั้งหลักเลขวินก็มี1เอ้ย0 1 2 4 5 7 8 9ก็จับคู่กับ02 02 02นี่เอาเป็นตัวกลมเลยพี่น้องกลม02 03นี่เป็นตัวแจมมา มันติดมาเป็นตัวรอง52เอาไว้สักกันซุ่ม มันสิมี3กลมตัวเด่น3กลมเนาะพี่น้องเนาะ3กลมเด่น กับรอง1 14กับรองกับเด่น3กลม14 17 47ก็เป็นรองได้พี่น้องเด้อนี่ก็เป็นตัวรอง อันนี้กัน อันนี้กัน ตัวรอง2ตัว ตัวเด่น3คู่นะพี่น้องเนาะ จับคู่ก็มี02เด่นกลม30รอง52กัน17เด่นกลม29รอง14เด่นกลม47รอง3ตัว ตัวเด่น ก็สิให้สะก็สิกลมเด่นนี่เด้อตัวหนึ่งหนึ่งกลมเด่น กลมเด่น3ตัว อันนี้ก็กลมเด่นอีกนี่3กลมคือกันละพี่น้อง กันตัวเดียว ตัวกันตัวเดียว จัดเด้อพี่น้องเด้อ จัดล้านจัดล้าน จัดให้หนักเลย คือว่า มันเข้าล่างบนแล้วบางหนึ่งหันเนาะเข้าทั้งล่างทั้งบนแล้ว ขนาดหลุดก็ยังได้2แม่นบ่ เที่ยวนี้ต้องแตกแน่นอน คือ มีเจ็ดคู่พี่น้อง แต่เลข ตั้งหลักมี8ตัว คันเอา3เข้าไปก็สิเป็น9ตัวก็เลยบ่เอาเข้าไปอีกนะพี่น้องก็เลยเอาจัดไว้ซ้ำนั่น เดี๋ยวพี่น้องว่าโอ้ยให้หลายตัวปานนี้ไผก็ให้ถึกดอกมันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย มีคนว่าคอมเมนต์เคยคอมเมนต์ปู่อยู่ แต่ว่าจับคู่ออกมาแล้วมันก็บ่หลายเลยก็มากลมซ้ำนี่ ผู้คอมเมนต์ก็แม่นให้เลขเป็นว่าหมูเนาะตะกี้ก็ได้ เห็นมาคอมเมนต์ซื่อๆนะ พอให้ หมู่ใจหายนะ หาพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอได้เอาตัวดีตัวเด่นมาให้แล้ว วันที่4มื้ออื่น ก็เห็นแล้ว 2 ทุ่มครึ่งนะพี่น้องเนาะหลังข่าว ก็ได้ รุ่นกันแล้ว ก็มีอยู่ เก็ดคู่พี่น้อง ก็คือกลมอยู่หันละเห็นเด่นๆดังๆอยู่หันละเนาะพี่น้องเอาไปลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นวันที่4สิงหาคมให้ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน รวยๆเฮงๆกันเด้อเฮงๆปังๆกัน อย่าเจ็บอย่าจนกันสุขคู่สุขคน ให้ร่ำให้รวย พอกันไหมสุดต่อไปสวัสดี